ค่ะ มื้อนี้กะ
ช่องละออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละออชีวิตบ้านๆ
มื้อนี้มาเก็บแกะ
หนาวยังไม่ทันเช้าอยู่พี่น้องเอ้ยสิบหกองศาเมื่อนี้ ฮ้อนขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยเมื่อวานนี้สิบสี่
เมื่อวานนี้สิบสี่องศานะ
แกะมะขามนี่แหละนี่นั่งแกะมะขาม
นั่งแกะมะขามอยู่เบิดมื้อ
มะขามสุก
นี่ มันว่าหันที่แกะแล้วนี่
โอ้ยอย่าละอย่าลายไปนั้นอย่าลายไปนั้น มันหนาวแล้วก็โรคระบาดก็หลายโรคระบาดหนัก แต่ก่อนในหมู่บ้านนี่นะปลอดภัยวันนี้มีติดมาแล้ว ก็เลยต้องอยู่ต้องนิ่งนะนิ่ง อยู่กับบ้านนี่แหละได้ออกไปทางเรือมาทางเรือ
ป้องกันอยู่ในห้อง
อยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเรา
พ่อแม่พี่
ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ไปไหน
มะขามสุก
ทำนี่แหละทำบ้านๆชีวิตบ้านๆนี่แหละ มีตำหูกับเอ็ดกับข้าวเอ็ดกับข้าวกับ เอ็ดนั่นนี่แหละนี่
แกะมะขาม มะขามต่อยมาจากอัน
เอ็ดแบบชีวิต ใน
อันนั้น
วิถีชีวิตในบ้านในครอบครัวเขานี่แหละพี่น้อง เมื่อนี้นะมีแต่กล้องมาถ่ายให้ได้พี่น้องเอ้ย
ตะกล้องแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว
แต่กล้องอัน แต่กล้องอยากกินอันเนื้อย่างเห็นไหม มาถามกินเนื้อย่างแต่เช้าๆคุณ มันหละมีไหวแล้วได้นะพี่น้องครบ ห้าร้อยกับสิกินครบหกร้อยกับสิกินไหมพี่น้อง
ก็เยอะนะ
มีไหวแล้วได้นี่
นี่ไว้น้องเรือตามสัญญาก็ต้องตามสัญญาเด้
เอาตามสัญญานะเลยมันก็ว่ามีแนวซื้อให้กินนี่แหละเนาะ ไม่ได้ไปทำงานหาเงินนี่แหละเห็นว่า นี่ที่ออกจากบ้านจักเถื่อนตามหูก็ไม่ได้ขาย ที่เอาไปหรือซื้อพี่น้องเอ้ย
ก็ลำบากเด้นะ
กับข้าวกับน้ำก็กินตามมีตามเกิดถ้ามันไปไม่ได้เนาะ ตลาดก็ไปไม่ได้
อยู่แต่บ้าน
อ้อมข้างอ้อมเอี่ยวอยู่อ้อมหมู่บ้านอยู่ ไปมาในหมู่บ้านก็มีบัดนี้
พ่อแม่พี่น้องยายนี่กักตัวอยู่แต่ในห้องไม่ได้ออกไปห้องเรียนเลย ซื้อยามาซื้อกับข้าวก็ซื้อเม็ดแล้วก็ล้างมืออืม
ไว้ดูแลเจ้าของตัวเนาะ เป็นมามันก็ย่างเบิดครอบครัวตัว
นี่ขนาดตอนนี้อียาก็ยังเสือแมสอยู่นี่เห็นปะเสือแมสสองชั้นเลย
ได้ไปตรวจเบิด สู้สู้
สู้ๆให้ปลอดภัย
สู้สู้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่
เข้ามาแล้ว
เข้ามารับชมก็ได้ช่องน้อยๆ
แต่อันนี้ยายมีช่องสองช่องเพราะว่า
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้อง
เพราะว่าช่องเก่าของยายมันเฮ็ดไม่ได้แล้ว
ช่องน้อยๆนกน้อยทำรังแต่พอตัวนี่ว่า เอ็ดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องสู้ๆไปนำกันเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อ ให้ได้ผ่านก็พูดผ่านก็ขอให้ผ่านแบบนี้
ก็แค่นั้นเราขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แกมาขามนี่ละเมื่อนี้นะ
กดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดตับตะไคร้ให้น้ำพร้อมเด้อ
มีได้ต่ำเฮาดอก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเพื่อเป็นกำลังใจน้ำพร้อมเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย